สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้เราจะมาทำนะคะ Pick a Card นะคะในหัวข้อที่ว่าเซอร์ไพรส์วันวาเลนไทน์นะคะของคุณนะคะคืออะไรจะมีไพ่เพื่อนๆเลือกทั้งหมด2กองกองที่1นะคะสีชมพูกองที่2สีแดงนะคะ1หรือว่า2นะน่าจะเลือกได้แล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะสีชมพูนะเซอร์ไพรส์ของคุณในวาเลนไทน์ปีนี้คืออะไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Magician คุณฝันถึงอะไรบางอย่างหรือเปล่าช่วงนี้ค่ะอาจจะมีใครส่งข้อความหาติดต่อหาซึ่งอาจจะเป็นคนในใจของคุณเป็นคนที่คุณรอคอยมาเนิ่นนานหรือการเงินที่คุณรอคอยมานานแล้วนะคะคุณจะได้รับข่าวคราวเรื่องของการเงิน การงานเป็นข่าวน่ายินดีได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งรวมถึงนะคะคุณจะได้รับของขวัญสิ่งที่คุณรอคอยข้อความนะคะที่คุณรอคอยคนไกลที่คุณรอคอยนะคะ เรื่องในฝันเรื่องในจินตนาการของคุณที่คุณรอคอยคุณจะได้รับข่าวดีนะคะช่วงนี้ฝันแม่นนะคะฝันถึงความรักความสัมพันธ์หรือเปล่าถ้าฝันอยู่นะคะมีเกณฑ์จะสมหวังนะคะขอให้คุณโชคดีค่ะไปต่อกันที่กองที่2นะคะวาเลนไทน์ปีนี้ของคุณนะคะเซอร์ไพรส์วาเลนไทน์ปีนี้ของคุณคืออะไรเรามาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ1ดาบอุปสรรคอะไรที่ผ่านมาค่ะกำลังจะหมดไป การเงินจะมั่นคงขึ้นรอใครสักคนอยู่ที่เป็นแบบคนเย็นชาคนห่างไกลนะคะคุณจะได้รับข่าวคราวจากทางไกลนะคะคุณจะได้รับความรักที่มั่นคงหรือคนที่อยู่ในใจคุณหรือคนที่อยู่ห่างกันเขามั่นคงต่อคุณมากเลยนะคะแล้วคุณอาจจะเอาชนะอุปสรรคถ้ามีอุปสรรคในเรื่องของความรักทางไกลคุณจะชนะอุปสรรคได้นะคะทุกอย่างจะชัดเจนขึ้นคนที่เคยนิ่งใส่คุณเงียบใส่คุณนะคะคุณรู้สึกว่ารอความชัดเจนอยู่เขาจะชัดเจนขึ้นอาจจะมีโอกาสติดต่อมาหรืออาจจะมีการเดินทางมาหากันนะคะหรืออาจจะเป็นการส่งข่าวคราวจากทางไกลอะไรต่างๆที่คุณรอคอยจะชัดเจนขึ้นหลังจากนี้นะคะประมาณนี้ขอให้คุณโชคดีนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย